นี่ทุกคนมีอะไรให้ดู อ๋อ ขึ้นพอดีเลย ขึ้นพอดีเลย อ๋อ ดูสิ อ๋อ เป็นสนาม โอ้ทุกคน มาเจอทันเขา landing พอดีเลย ดูสิ อุ้ยลงอย่างเร็วเลยคนเนี้ย โอ้ยโอ้ยไหวไหมไหวไหม โอ้ย นะคะนี่มาแล้ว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  โอ้ย โอ้ลงอย่างสวยงาม มาแล้วทุกคน ลงแล้ว สวยงาม มาแล้วค่ะ เครื่องบินลงมาแล้ว ไหนอะ จบแล้วอะ <laughs> ลงจอดแล้ว ดูคนนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ว้าว มาอีกแล้ว มาอีกคนนึงแล้วอ๋อ โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้น่าสนุกมากเลยค่ะเนี่ยตื่นเต้นเนาะ ขนาดไม่ได้นี่ยังตื่นเต้นเองเลย ว้าบมาคู่ มาคู่ มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว ลงมาแล้ว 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 ปี๊บ ว้าว มาอีกคนหนึ่งแล้ว โอ้โห จอดอย่างสวยงาม ควันออกมานะ ลงมาลูก ตอนนี้บรรยากาศนะคะ มีคนเข้ามารอเข้าสนามตรงนี้ค่ะ แต่ต้องรอให้ นักท่องเที่ยวที่เขามาเล่น เนี่ย ออกไปหมดก่อน เต็ม คนดูดิพอเขาปล่อยให้เข้าสนามได้ โอ้โห รถมาเป็นขบวนเลย
ชุลมุนวุ่นวาย
เต็มเลยอะแบบ <laughs> ดาหน้าเข้าไปเลย เออเพิ่งเคยมา เป็นอันนี้เป็นครั้งที่สองเมื่อวานมาทิ้งแล้ว วันนี้มาเจอ โอ้โหคนละอารมณ์เลยวันนี้ มีคนเพียบ
เอาที่เดิม
ที่เดิม
จอดที่
คนเพียบเลยนะครับบรรยากาศดูบรรยากาศนะครับ
ที่เดิมตรงไหนนะ
คนเต็มเลยนะคะ ไปจับจองริมขอบน้ำเลยนะใช่ไหมมีบรรยากาศน้ำด้วยนะคะ แล้วทุกคนมันแบบตรึงตึงตรึงคนเยอะมากมาย ดูสิ โอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นแหละพอเขาเปิดให้เข้าสนามได้ค่ะ โอ้โห อย่างเยอะ คนเยอะมากมายเลยอ่ะ มาเข้าฟรีเนาะ <laughs> มาหาความสุขกันค่ะตรงนี้เก็บธรรมชาติ
แม่หนูอยากอ้อมไปด้วย
ตอนนี้เรามาเนี่ยแคมปิ้ง <laughs> ปิกนิกนอกสถานที่ นอกสถานที่ <laughs> พาเด็กมาไม่รู้จะไปไหนนะเนี่ย นี่ มาดูนี่ดีกว่ากิจกรรมอ๋อรถสกีเริ่มแล้ว ฝนก็จะมา จะตกไหมเนี่ย อย่าเพิ่งตกนะ ขอนั่งชิลๆกินอะไรก่อน แล้วก็มีเจ็ตสกีให้ดูด้วย โอ้โหเกมเลยวันนี้ ฝนตกเฉยเตรียมอาหารมาด้วยนะ กะกินข้าวนอกบ้านเลยเนี่ยดูสิ จบกันคนหายหมดเลย <laughs> ฝนหยุดแล้วค่ะ มาละความสดใสเราจะกลับมาแล้ว การปิกนิกแคมปิ้งนอกบ้านของเราจะกลับมาแล้วสกีเริ่มลงแล้ว ไป กินข้าวกันต่อ